จริงอยู่ที่เราไม่สามารถให้ทุกอย่างกับคนทุกคนได้ แต่เราสามารถทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขากังวลอยู่ ซึ่งอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้คำพูดที่อ่อนโยนแทนคำพูดที่ทิ่มแทงใจหรือไม่ เหมือนคำกล่าวของแม่ชีเทเรซาที่ว่าคำพูดสั้นๆ ง่ายๆ ที่แสดงถึงความมีเมตตา สามารถก่อประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล ลองคิดดูว่าถ้าคุณไม่สามารถทำฝันของใครให้เป็นจริงได้ หรือไม่มีหนทางที่คุณจะช่วยเขาได้เลย และยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณยืนยันที่จะใช้คำพูดว่าไม่มีทาง หรือเป็นไปไม่ได้เลย ทั้งคุณและเขาก็จะจบลงที่ต่างอารมณ์เสียทั้งคู่ คุณเองก็รู้สึกไม่มีความสามารถช่วยอีกฝ่ายได้ ในขณะที่อีกฝ่ายเขาก็รู้สึกว่าการมีคุณอยู่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ดังนั้นเมื่อต้องแจ้งข่าวที่ไม่พึงประสงค์กับใคร ควรเลือกใช้ถ้อยคำที่ทำให้รู้สึกแย่น้อยที่สุด เช่นใช้คำว่า ฉันหวังว่า และควรเอาคำพูดที่ว่าไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้ ออกไปจากพจนานุกรมซะ เปลี่ยนจากการไม่ให้ความสนใจเป็นการเห็นอกเห็นใจน่าจะดีกว่านะครับ ต่อไปนี้เมื่อใครมาขอร้องให้ช่วยเหลือดูแล หรือแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง จงเปลี่ยนจากการไม่ให้ความสนใจ เป็นการเห็นอกเห็นใจ และใช้คำพูดในทางสร้างสรรค์กันดีกว่านะครับ